รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงฤกษ์มงคลนะครับรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงฤกษ์มงคลต่างๆนะครับสำหรับเดือนกันยายน 2565 นะ รอบนี้อาจารย์ก็สรุปมาให้เรียบร้อยนะครับ ฤกษ์แรกเนี่ยนะครับเปิดกิจการการค้าใครอยากจะเปิดกิจการทำบุญบริษัททำบุญเลี้ยงพระอะไรต่างๆนะครับจะมีอยู่4วันนะวันที่ 9 วันที่ 21 23 และ 24 นะครับอันนี้เป็นสำหรับทำบุญเลี้ยงพระเปิดกิจการการค้านะ ฤกษ์ที่2นะครับฤกษ์ออกรถนะใครจะออกรถในเดือนนี้นะฤกษ์ดีมีในวันที่ 3 กันยาและวันที่ 25 นะครับฤกษ์ที่3นะครับเรื่องของการเซ็นสัญญาเจรจาการค้าต่างๆนะครับจะไปปิดการขายจะคุยเจรจาโปรเจกต์จะทำอะไรก็แล้วแต่นะ ให้ทำวันที่ 10 14 และ 16 นะครับใน 3 วันนี้นะเรียกว่าค้าขายดีปิดการขายได้แน่นอนนะ
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ตรงสาย ตรวจสอบญาณเทพญาณครูของตนเอง เชื่อมต่อประสิทธิกำลัง พลิกฟื้นชะตาแบบอัศจรรย์ฉับพลันทันใด จากร้ายกลายเป็นดี ทำให้ถูก ทำให้ตรง ตามหลักวิชา โดยอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อได้ที่ Line @opendao
ฤกษ์ที่ 4 นะครับ ฤกษ์ปลุกมหายันมนตราต่างๆนะใครที่เคยบูชาไปไม่ว่าจะเป็นมหายันมนตราเก้านะมหายันปักษาสวรรค์เศรษฐีเรียกทรัพย์นะมหายันนะค้าขายนะรวมไปถึงมหายันวอลเปเปอร์ต่างๆนะครับที่ท่านได้บูชากันไปนะท่านก็สวดและอธิษฐานจิตนะครับในวันที่ 3 ในวันที่ 10 และวันที่ 24 นะรวมไปถึงอันนี้นะ ยานเทพยานครูด้วยนะครับเดือนนี้เฉพาะเดือนนี้ที่วันมาตรงกันกับวันปลุกนะใครที่ได้เช็คดวงยานเทพยานครูให้ตรงสายของตัวเองไปแล้วนะครับวันที่เชิญครูวันที่อธิษฐานจิตถึงครูเนี่ยนะครับหรือใครที่ไปบูชาองค์มาแล้วนะให้นำเข้าบ้านเนี่ย วันที่3วันที่10และวันที่24เช่นกันนะครับเลือกวันใดวันหนึ่งนะเฉพาะยานเทพยานครูแต่ถ้าปลุกท่านปลุก3วันรวดได้เลยนะอธิษฐานจิตได้เลยนะ พิธีรับสิทธิ์นักเรียนสมาธินะครับมีในวันที่19กันยานะครับ ฤกษ์ต่อไปฤกษ์ที่6นะครับ จุดเทียนพิชัยมงคลมหาโภคทรัพย์ประจำเดือนกันยายนนะครับหลายท่านที่อยากจะให้ชีวิตดีขึ้นเปลี่ยนแปลงนะอาจารย์ก็จะมีพิธีที่เรียกว่าจุดเทียนพิชัยมงคลอันนี้ก็เป็นศาสตร์ตั้งแต่โบราณเลยนะในโบราณในเมืองไทยก็มีศาสตร์ตั้งแต่ล้านนาศาสตร์อะไรในการจุดเทียนบูชาดวงชะตานะครับอย่างนี้นะก็เทียนพิชัยมงคลก็เป็นเทียนที่บูชาดวงชะตานะจะทำขึ้นในวันที่24 กันยายนนะครับใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะอาจารย์จะสวดให้ทำพิธีให้นะครับ
พิธีจุดเทียนพิชัยมงคล มหาโภคทรัพย์ สวดมนต์คาถาเสริมบารมี เสริมสง่าราศี ปัดเคราะห์ต่อชะตา ในมหาฤกษ์มงคลประจำเดือน ส่งกำลังหนุนดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ รับจำนวนจำกัด สนใจติดต่อ Line @opendao หรือติดต่อที่เบอร์ 086 336 6390
ฤกษ์ที่7นะครับเรียกว่าเป็นวันจันทร์เพ็ญ นะปูรณมีนะครับวันจันทร์เพ็ญจะมีในวันที่10นะวันจันทร์เพ็ญก็คือสำหรับขอพรนะใครที่ติดตามกันมาตลอดก็จะเข้าใจว่าจันทร์เพ็ญคือวันที่ขอพรนะครับ วันจันทร์ดับนะครับฤกษ์ที่8จันทร์ดับนะจันทร์ดับคือวันที่26กันยา นะวันจันทร์ดับก็คือสำหรับขอเงินพระจันทร์ทำพิธีขอเงินพระจันทร์อะไรกันไปนะอันนี้ก็เป็นฤกษ์สำคัญนะครับส่วนหมวดที่9ที่บอกยันเทพยันครูเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าใช้ฤกษ์เดียวกันนะครับกับการปลุกมหายันมนตาต่างๆนะครับคือวันที่30และก็24นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับให้เป็นคำว่าติดตามแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆท่านจะได้ดูได้ทันทีนะครับแล้วก็มีเพจเปิดดาวรู้ทันดวงเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะเว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับจะมีข้อมูลต่างๆนะเพจเปิดดาวรู้ทันดวงก็จะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์นะเรื่องดวงดาวโหราศาสตร์ดวงอะไรต่างๆที่มันเสริมชะตาจะอยู่ในเพจเปิดดาวรู้ทันดวงถ้าเป็นเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่อาจารย์ได้ไปทำนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรก็จะมีให้ดูติดตามกันและข้อมูลทั้งหมดก็จะไปรวบรวมไว้ที่เว็บไซต์นะครับอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net เพราะมันใส่ได้เยอะกว่านะข้อมูลมันจะเยอะกว่าแล้วก็สืบค้นข้อมูลได้ง่ายนะใครจะหามนต์คาถาใครจะดูวิธีปลุกใครจะดูอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์นะครับจะมีครบส่วนใครที่สนใจในเรื่องของธรรมะปฏิบัติอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับท่านก็ไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับธรรมะนะครับโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะบทสวดมนต์มนต์คาถาต่างๆเสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับจะมีอยู่ข้างในเลยใครสวดไม่เป็นท่านเปิด YouTube สวดตามได้เลยง่ายมากนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ